สวัสดีครับพี่โน้ตบ้านคนรักรถนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถ EV นะครับเป็นรุ่น RIDDARA RD6 นะครับรถคันนี้นะครับลูกค้ามาเลือกติดฟิล์มใสกันรอยเต็มคันกับเรานะครับแล้วอยู่กุยบุรีนะครับอยู่ไกลกับเราเนี่ยประมาณ100กว่าโลเลยนะครับแล้วก็มาทำที่บ้านคนรักรถจังหวัดเพชรบุรีนะครับเลือกติดฟิล์มใสกันรอยเต็มคันนะครับหลังจากที่เราส่งไปราคาให้ดูนะก็มีราคาหลากหลายมีตั้งแต่ 2-3 หมื่นขึ้นไปจนถึงราคาหลักแสนลูกค้าบอกเอาตัวเนี้ย Platinum Series เขามีงบอยู่ 60,000 บาทนะครับโอเคอันนี้ลูกค้าคือจัดตามงบนะครับแล้วทำไมลูกค้าถึงต้องเลือกเรานะครับอย่างแรกนะครับคุณภาพการติดตั้งการ QC ของเรานี่เป๊ะมากนะครับเห็นไหมครับไอ้จุดเหลืองๆเนี่ยผม mark ไว้ผม QC กับน้องอีกคนนึงนะ คือมันจะเป็นแบบฟองบ้างเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยถ้าเราปล่อยไปอย่างเงี้ยไม่โอเคเราจะต้อง mark ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ช่างเนี่ยมาเก็บงานซ้ำนะครับ นะก็จะมีการติดเนี่ยจะต้องดูเหมือนไม่ติดนะครับผมตามพวกรอยอย่างเงี้ย เอามือลูบเนี่ยต้องไม่สะดุด นะครับถ้าสะดุดกึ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 ดแสดงว่าขอบฟิล์มไม่ชิดนะครับขอบฟิล์มไม่ได้พับอันนี้เห็นร่องอย่างเงี้ยเราลงไปในร่องนะครับลงไปในร่องนะเอามือลูบผ่านเนี่ยไม่มีสะดุดนะครับ แล้วลูบผ่านไม่สะดุดเนี่ยมันดีอย่างไรอย่างแรกเลยคือลูกค้าดูเนียนตาครับมันไม่เห็นเป็นรอยต่อฟิล์ม 2เวลาใช้เวลานานขอบฟิล์มมันไม่ขาวไม่ดำครับโดยเฉพาะรถสีขาวเนี่ยถ้าเราลูบสะดุดเนี่ยมันจะดำแล้วมันจะเห็นว่าโอ้มีฟิล์มแปะอยู่นะแต่เนี้ยมองไงก็มองไม่ออกว่ามีฟิล์มนะครับและเราก็มีการติดให้ทุกชิ้นส่วนนะครับนี่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ปล่อยปละละเลยจะไม่เหมือนกับพวกร้านต่างๆที่เน้นราคาถูกและทำไวๆนะครับทำไวๆหมายถึงทำวันเดียวเสร็จ2วันเสร็จทั้งคันแบบนี้ไวไปนะครับมันจะไม่ได้รายละเอียดและฟิล์มเนี่ยก็จะตามขอบตามอะไรก็จะเด้งอ้าเยอะนะครับนะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะพาดูด้านข้างนี้ต่อนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ชิ้นเนี้ยนะครับผมอ่ะบอกตามตรงนะรถรุ่นนี้มันเป็นรถที่ไม่มีแบบยังไม่มีแบบหมายถึงว่ามันยังไม่มีใครติดเลยอ่ะผมก็ได้ติดเป็นคนแรกๆนะครับร้านเพื่อนๆกันเนี่ยที่อยู่โซนกรุงเทพหรือตามต่างจังหวัดอ่ะไม่มีใครได้ติดรุ่นนี้เลย ผมก็เลยต้องวาดแบบ draft แบบขึ้นใหม่ทั้งคันนะครับก็จะเสียเวลาในการเก็บแบบเนี่ย1วันพร้อมกับวาดนะครับก็คือเราอ่ะไม่นิยมขึ้นสดคือเอาฟิล์มมาขึงแล้วก็กรีดด้วยมือเหตุผลที่เราไม่นิยมขึ้นสดคือ1นะครับมันทำให้เศษฟิล์มที่เหลือออกไปเนี่ยโดนทิ้งครับไม่เกิดประโยชน์ 2 ตัดด้วยคอมยังไงก็สวยกว่าการตัดด้วยมือนะครับการใช้คัตเตอร์เนี่ยเรามีไว้เพื่อเก็บงานตามขอบตามอะไรที่แบบเวลาเรามีการดึงการอะไรแล้วมันเลยเล็กๆน้อยๆแค่นั้นไม่ใช่มาตัด 100% ถ้าเราใช้มือตัด 100% เราขึ้นสดดีกว่านะครับอันนี้เราก็ draft ทั้งคันเลยชิ้นอย่างเงี้ยวางปุ๊บโป๊ะอยู่โป๊ะอยู่ไม่ต้องใช้มีการเล็มเลยไม่ต้องใช้คัตเตอร์เล็มแต่ถ้าชิ้นอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีการใช้คัตเตอร์ในการเก็บช่วยนะครับตามขอบตามอะไรเพราะว่ามันกระจกมันโค้งมันต้องมีการบิดการยืดฟิล์มนั้นมันก็จะล้นก็จะมีการเก็บเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันไม่มีเกิดรอยต่อนั่นเองนะครับไม่เกิดรอยต่อฟิล์มเป็นชิ้นเดียวดูสวยงามนะครับลูกค้ามาดูเนี่ยก็บอกเลยโอ้โหมันสวยมันดูเหมือนไม่ได้ติดจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างกันบ้างว่าเป็นอย่างไรตามมาเลย ผมให้ดูก่อนว่าอย่างเงี้ยที่ผมแปะไว้เนี่ย QC มันเป็นยังไงนี่ตรงนี้นะครับถ้าเราแกะออกมาดูนะที่ผม mark ไว้นะก็เห็นว่าตรงนี้มันเป็นฟองแต่ฟองบางจุดเนี่ยผมไม่แปะเพราะมันหายเองได้แต่ฟองเนี่ยมันอยู่ในร่องครับอยู่ในร่องเนี่ย ปล่อยทิ้งไว้เป็นเดือน2เดือนมันก็จะเป็นฟองอย่างเงี้ยแล้วมันไม่สวยเดี๋ยวเราเก็บให้ก่อนนะครับ จุดอย่างนี้นะจุดอย่างนี้ก็เป็นฟองหายเองได้แต่ว่าฟองเนี่ยมันใหญ่นิดนึงบางส่วนมันแห้งไปแล้วมันเหลือส่วนที่ยังไม่แห้งเราต้องเก็บเพิ่มนิดนึงนะครับก็จะมีการไล่อากาศออกให้นะครับบางร้านเนี่ยไม่ทำอย่างนี้นะปล่อยเลยทำเร็วไงเนี่ยผม QC ทีก็ครึ่งวันนะครับกว่างานจะออกไปเรียบร้อยเนี่ยเพราะนั่นงานติดตั้งของเราเนี่ยเตรียมไว้เลย4วัน5วันยิ่งคันนี้นะครับทิ้งเผื่อไว้ผมอีก1วันเป็น6วันเพราะว่าไม่มีแบบต้องเก็บแบบและเดี๋ยวร้านอื่นๆเพื่อนๆกันก็จะมาขอแบบจากผมนี่แหละนะครับอ่ะตามกันมาไอ้พวกที่ผมแปะไว้เนี่ยหมดเลยไอ้จุดเล็กๆอย่างเงี้ย ขอบฟิล์มนิดเดียวเองมันแบบขาวๆนิดเดียวเดี๋ยวเราจะต้องเล็มออกนะครับไม่งั้นมันจะไม่สวยแล้วก็แปะ mark ไว้ก่อนนะครับอย่างตรงนี้ นะครับ กระจกมองข้างเนี่ยผมก็แปะไว้ทำไมที่ดูดิเห็นไหมมันเป็นรอยคราบกาวเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าชิ้นมันโค้งแล้วมันมีการขึ้นชิ้นเดียวแล้วมันบิดนะครับพอมันบิดเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นคราบกาวขาวๆแล้วมันไม่สวยเราจะต้องมาเก็บนะครับมีการบี้การอะไรให้คราบกาวเนี่ยมันจางลงและให้มัน soft ลงนะครับถ้าเราปล่อยไปแบบนี้เลยอ่ะมันไม่หายลูกค้าไปใช้แล้วมันก็จะขัดหูขัดตานะครับเพราะเราดึงชิ้นเดียวไม่ได้มีการต่องานนะครับมันก็เลยจะมีคราบกาวอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะ ต่อมาครับด้านข้างเนี่ยนะครับผมก็ติดชิ้นเดียวนะครับไม่มีการต่อไม่มีการผ่าหลังกระจกไม่มีการผ่าหลังตรงนี้นะครับเราถอดกระจกมองข้างออกเลยนะตอนติดยกออกยกออกนะครับเพื่อติดไปชิ้นเดียวให้มันสวยนะครับแล้วไม่ต้องกังวลเราลื้อออกนะครับเราก็ ต้องถอดแผงประตูครับนะไม่มีรอยงัดไม่มีรอยรื้อนะครับช่างเรามีความชำนาญนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือเฉพาะนะรื้อแผงประตูออกก่อนแล้วก็วางไว้แบบนี้นี่วางไว้แบบนี้คันนู้นกำลังติดอยู่ก็วางไว้ต้องวางไว้แบบนี้นะครับนี่ นะครับคันเบนซ์ CLE ก็ต้องรื้อเพื่อให้ไม่มีรอยต่อตรงแผงประตูแล้วก็ตรงกระจกมองข้างนะเพื่อให้งานออกมาสวยและดูเหมือนไม่ติดมากที่สุดผมก็เลยจำเป็นต้องรื้อนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับรถคุณจะถูกจะแพงอ่ะผมทำให้มาตรฐานเดียวกันเลยนะครับไม่ต้องกังวล มาดูกันต่อนะครับที่ด้านข้างนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับขอบเขิบก็จะชิดหมดเลยนะครับเราก็จะมีการถอดตรงนี้ออกเพื่อเอาฟิล์มเนี่ยยัดเข้าไปถ้าเราไม่ถอดติดได้ไหมก็ได้ครับแต่มันก็มีโอกาสที่เวลาเราจังหวะที่เราแบบกำลังที่จะตั้งลำให้มันตรงเนี่ยมีอาจจะมีฝุ่นไหลมาจากขอบทุกอย่างก็อาจจะสร้างปัญหาผมก็เลยถอดออกถ้าถอดได้นะครับถ้าถอดแล้วสร้างความเสียหายผมก็จะไม่ถอดไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาซื้อเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับประตูสองข้างเนี่ยเทคนิคเดียวกันคือถอดแผงประตูเพื่อจะได้ไม่มีรอยต่อตรงนี้ครับฝาถังน้ำมันเมื่อก่อนเราตามตรงเมื่อก่อนเราเนี่ยติดเนี่ยพอมันเป็นแบบ 100% แล้วไม่มีการเผื่อแบบไว้เนี่ยตรงเนี้ย มันก็จะเห็นขอบฟิล์มครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการปรับแก้ไขแบบจากส่วนกลางเราไม่ใช้แบบที่แบบส่วนกลางให้มาเราจะมีการขยับเพิ่มบวกเพิ่มเล็กน้อยเพื่อให้ขอบฟิล์มมันล้นเข้าไปข้างในแล้วก็พับเก็บครับพอเราพับเก็บเนี่ยนะขอบมันก็จะไปอยู่ข้างในครับเวลาเรามือลูบผ่านมันก็จะไม่สะดุดมือกึดๆเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ นะครับไอ้พวกนี้ที่แปะไว้นะครับ ผมตอนแรกอ่ะผมว่าเอ๊ะน้องมันแปะทำไมวะตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรพอก้มไปโอ้ข้างในลึกๆขอบฟิล์มมันกระดกนิดนึงนะครับเราก็ไม่ปล่อย โหเราละเอียดขนาดนั้นอ่ะต่อมากันที่ด้านท้ายกันบ้างครับด้านท้ายเนี่ยผมก็ mark ไว้เยอะเลยนะครับเพราะมีการแบบเก็บงานพวกติ่งเล็กๆน้อยๆที่มันเด้งอ้าออกมาตามมุมสันอย่างเงี้ยเยอะนะครับไฟท้ายอย่างเงี้ยพวกเราก็เก็บให้นะครับติดให้ตัวหนังสือตรงนี้กับหนังสือตรงนี้ผมมีเทคนิคแตกต่างกันตัวหนังสือตรงนี้ผมจะเลาะออกก่อนดึงออกก่อนนะครับและผมก็จะติดฟิล์มลงไปก่อนจากนั้นน่ะเราเอาตัวหนังสือไปติดกาว 3M แล้วก็เล็มนะครับให้เป็นตัวหนังสือเลยนะครับให้พอดีที่สุดเลยครับห้ามเป็นหยักเป็นฟันนะครับถ้ากล้องตามมาดูใกล้ๆนะครับเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าตรงนี้ไม่มีตรงไหนล้นเลยดูเหมือนมาออกมาจากโรงงานเลยนะครับเวลาแปะคืนไปนะครับก่อนถอดนะครับเราก็มีการ mark ให้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้นะครับคำว่า RIDDARA ตรงนี้นะตรงนี้นะครับเราไม่เลาะออกนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็น piano black piano black เนี่ยเวลามันโดนนิดโดนหน่อยมันเป็นรอยง่ายแล้วมันขัดเก็บค่อนข้างยากกว่าสีรถจริงผมก็จะไม่นะครับไม่เลาะออกแต่ผมอะ draft แบบโดยการให้เว้นตามตัวหนังสือเนี่ยต้องพอดีสุดๆเลยนะครับวางลงปุ๊บรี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 ปุ๊บต้องเป๊ะเลยนะครับถึงจะออกมาสวยนะครับตรงนี้ก็คือไม่มีการถอด 100% สวยเลยนะครับประมาณนี้นะครับผมส่วนฝั่งนู้นไม่มีอะไรมากครับเหมือนฝั่งนี้แบบที่ผม present ไปเมื่อกี้อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วภายนอกไปดูภายในกันบ้างนะครับว่ามีตรงไหนบ้างไปดูกัน ต่อมาด้านในนะครับรถรุ่นนี้นะครับด้านในนะครับมีไม่เยอะครับก็จะมีแค่ตรงนี้ที่เป็น piano black นะครับแล้วก็มีบริเวณตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับแล้วก็มีหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็หน้าจอใหญ่นะครับจุดอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ piano black และหน้าจอผมจะไม่ติดนะครับเนื่องจากอะไรอย่างเช่นตรงนี้นะครับถ้าเราติดนะครับเวลาเราลอกออกเนี่ยมันมักจะทำให้สีที่แบบว่ามันเคลือบไว้เนี่ยมีโอกาสหลุดลอกได้ง่ายและสร้างปัญหาเวลาเราลอกออกเวลาฟิล์มมันครบอายุนั่นเองนะครับผมก็จะไม่นิยมติดและอีกอย่างนะครับถ้ามันไม่ใช่ piano black มันไม่ได้เกิดรอยง่ายนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับคิ้วตรงนี้นะครับที่เป็นดูเหมือนอลูมิเนียมนะครับมันไม่ได้เป็นรอยง่ายเหมือน piano black นะครับถ้าเราไปติดนะครับบางค่ายมันลอกออกมาแล้วมันหลุดตามครับกลายเป็นว่าตอนลอกงานเข้าครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่ติดเพราะมันไม่ได้เป็นรอยง่ายเราจะติดเฉพาะ piano black เท่านั้นนะครับก็ draft เก็บแบบให้ใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็วางลงไปให้พอดีที่สุดพวกภายในเนี่ยผมจะเน้นเป๊ะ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 ที่สุดนะครับจะหลีกเลี่ยงการใช้คัตเตอร์เพราะข้างในเนี่ยมันเล็มยากนะครับต้องออกมาจากคอมเนี่ยเป๊ะที่สุดนะครับถ้าไม่เป๊ะก็ไปขยำทิ้งแล้วก็ไปแก้แบบในคอมใหม่แล้วก็มาติดใหม่นะครับด้านหน้าก็จะติดประมาณนี้มีด้านหลังอีกนิดนึงตามไปดูครับ ต่อมาครับด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับนี่เราก็จะมีการติดนะครับตรงนี้นะก็นี่ครับปุ่มตรงนี้ติดไว้นะครับเวลามือกดบ่อยๆจะเป็นขนแมวแล้วก็ตรงนี้ครับนี่ไม่ละเลยไม่ละเลยคือนี่ครับ piano black เวลาวางแก้วตรงนี้เป็นรอยง่ายนะครับติดให้หมดนะครับเรียบร้อยสวยงามนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปสรุปกันว่าที่เราเนี่ยมีฟิล์มราคาเท่าไหร่บ้างนะครับไปฟังกัน มาสรุปกันนะครับ รถคันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามีงบ 60,000 ผมจัดให้ 60,000 นะครับผมจริงๆเรามีเริ่มต้นแต่ 20,000 กว่าบาทในรถไซส์คันเล็กๆนะครับอย่างรถเก๋งซีดานคันไม่ใหญ่เนี่ยเริ่มต้นที่ 20,000 กว่าบาทก็มีแล้วนะครับหรือว่าอยากได้ high-end เลยหลักแสนกว่าบาทผมก็มีนะครับก็มีฟิล์มเนี่ยให้เลือกหลากหลายช่วงราคาเพราะนั้นคุณบอกว่าเกินงบประมาณเราก็มีตัวถูกมีหลายเกรดหรือว่าคุณอยากได้ของดีๆแพงๆคุณภาพพรีเมียมผมก็มีนะครับแล้วที่เราจุดเด่นของเรานะครับก็คือเน้นรายละเอียดในการติดตั้งติดออกมาแล้วต้องสวยที่สุดต้องเนียนที่สุดมีตำหนิตรงไหนผม QC กับน้องๆจนดีที่สุดก่อนปล่อยผมไม่ปล่อยงานง่ายไม่เน้นทำเร็วเน้นรายละเอียดเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาหาเรามักจะเป็นคนที่ชอบงานละเอียดครับแต่ไม่ได้ชอบของถูกเท่าไหร่นะครับผมเองก็บอกตามตรงนะครับว่าการติดตั้งของเราเนี่ยประมาณ4วันนะครับ4วัน5วันนะครับบางคันไม่มีแบบก็มี6วันแต่ที่อื่นนะครับเน้นทำเร็วๆวัน2วันเสร็จก็มีนะครับถามว่าวัน2วันเสร็จทำได้ไหมทำได้ครับแต่มาตรฐานมันเป็นมาตรฐานที่ผมไม่ได้ชอบนะครับวัน2วันเนี่ยฟิล์มยังไม่ทันเซ็ตตัวเลยลูกค้าไปใช้ก็เด้งอ้าสุดท้ายก็ต้องกลับมาเก็บงานบางคนไม่มีเวลากลับมาเก็บงานก็ออกไปไม่สวยแล้วก็มีแผลในใจครับไม่กล้าติดฟิล์มใสกันรอยอีกเลยนะครับอย่างต่อมานะครับราคาที่ผมทำออกไปเนี่ยผมฟรีค่าลอกเวลาหมดอายุเวลาครบอายุผมฟรีให้หมดเลยนะครับหลายๆร้านนะครับบอกว่าฟรีค่าลอกสุดท้ายนะครับเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบนะครับเพราะอะไรวะลอกมาแล้วงานงอกครับกาวเยอะเก็บยากนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับของเราเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีข้อแม้ถ้าหมดอายุมาลอกออกเราฟรีทุกกรณีนะครับยกเว้นใช้เกินอายุถ้าใช้เกินอายุเคส by case ครับถ้าลอกง่ายไม่คิดแต่ถ้าลอกเยอะอาจจะขอค่าเสียเวลา บ้างนิดนึงนะครับนะก็เคส by case เอากรณีที่ใช้เกินการรับประกันนะครับ อย่างต่อมาฟิล์มถูกฟิล์มแพงนะครับของเรานะครับแตกต่างที่อะไรบ้างนะครับ อย่างตัวถูกๆคุณภาพของฟิล์มจะแตกต่างกันในเรื่องนี้ครับ TPU เหมือนกันก็จริงนะครับ แต่คุณภาพนะครับ อย่างเช่น top coat ครับตัวนี้มลภาวะจับลงไปแล้วฝังติดที่ฟิล์มง่าย บางตัวฝังไปแล้วเช็ดออกง่ายนะครับ ไม่เกิดคราบนะครับ ใช้ระยะยาวไม่หมองเหลืองง่ายกับบางรุ่นครับแป๊บๆเริ่มอมเหลืองนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเรื่องความเหนียวของฟิล์มฟิล์มบางตัวนะครับหนาเท่ากันเช่นหนา 190 ไมครอนเท่ากัน บางตัวโดนนิดหน่อยปุ๊บฟิล์มโดนหินเจาะทะลุ ตัวนี้ 190 เหมือนกันแต่ทำไมแพงกว่ามันเหนียวกว่าครับพรีเมียมกว่าเวลาโดนแล้วฉีกขาดยากกว่านั่นเองนะครับ อย่างต่อมานะครับความเงาของผิวฟิล์ม ผิวฟิล์มก็มีผิวส้มเหมือนกันครับ ผิวส้มตื้น ผิวส้มลึกนะครับผม ตัวที่มีผิวส้มที่แบบน้อยเรียบเงาก็จะแพงกว่าฟิล์มที่ติดออกมาแล้วมีผิวส้มเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ราคาติดตั้งมันแตกต่างกันนะครับในฟิล์มบางรุ่นนั่นเองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นเรื่องของอายุการใช้งานนะครับ ตามตรงเลยฟิล์มนะครับมาจากโรงงานจากต่างประเทศเนี่ยบ้านเขาอะเมืองหนาวครับพวกนี้ผลิตฟิล์มเนี่ยไม่ได้ผลิตในอุณหภูมิบ้านเราครับ บ้านเขาเขาจะรับประกันนานครับ รับประกันทีนะครับ 6 ปี 7 ปี 10 ปีนะครับ แต่มาบ้านเรานะครับ มีหลายที่ครับ ในกรุงเทพทำฟิล์มถูกๆ OEM เข้ามาเอง โรงงานรับประกันเท่าไหร่ ก็รับประกันเท่าโรงงาน สุดท้ายปล่อยถึงอายุทำที่โรงงานเขารับประกันอยู่ไม่ได้ครับ พังครับ ฟิล์มไม่ได้พังเดียวครับ สีรถพังด้วยเราต้อง drop ลงมาครับ ในเมืองไทยนะครับ maximum สุดๆเลย ฟิล์มแพงๆ5ปีก็พอแล้วนะครับผม บางรุ่นอาจจะ 6 ปีก็ยังพอรับได้อยู่บ้างนะครับ แต่ที่บอกว่าติด 2-3 หมื่นรับประกัน 5 ปีเนี่ยเสียวมากเลยนะครับ เพราะ 2-3 หมื่นของผมเนี่ยรับประกันแค่2ปี 3 ปีเอง ผมไม่กล้ารับนานกว่านั้น เพราะผมกลัวเข้าเนื้อเวลาลอกนะครับ มันจะสร้างปัญหาให้ผม แล้วผมต้องมารับผิดชอบทำสีให้ลูกค้ามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับกลายว่าค่าซ่อมสีอาจจะแพงกว่าค่าติดในทีแรกอีกนะครับ ต้องมาทำใช้หนี้กัน ผมไม่เอาแน่นอน เพราะผมเปิดมา 10 ปีแล้วครับ บ้านคนรถอยู่มาเป็น 10 ปี ผมมีประสบการณ์ด้าน car detailing และงาน wrap เยอะกว่าร้านที่เป็นร้านมือใหม่นะครับและทำราคาถูกนะครับ เพราะนั้นถ้าอยากได้งานที่มีคุณภาพไว้ใจได้ คุณภาพฟิล์มดี คุณภาพการติดตั้งดี มีปัญหาคุยง่ายเคลียร์ง่าย และ service หลังการขายดีๆนะครับ ก็ติดต่อได้เลยครับที่พี่โน้ตบ้านคนรักรถนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 2 สาขาครับ มีสาขาจังหวัดเพชรบุรี และก็สาขาราชบุรีมีแค่ 2 ที่เท่านั้นนะครับ ชื่อคล้ายๆกันอยู่ตามต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพไม่ใช่ของเรานะครับ 2 ที่เท่านั้นครับ ตัวเมืองราชบุรีกับตัวเมืองจังหวัดเพชรบุรีเท่านั้นครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรและ Line ID ด้านล่างนี้เท่านั้นนะครับ เจ้าของชื่อโน้ตนะครับผมถ้าเจ้าของไม่ได้ชื่อโน้ตนะครับ ไม่ใช่ของเราแน่นอนครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ